คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้น แม่งระแวงเจียวทั้งคลิป
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องหกโมงแล้วทำ vlog กัน วันนี้เรามา vlog เล่นน้ำกับเพื่อนนะครับ มาดูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่บ่อไปกันครับ ก็ตอนนี้เราจะมาแข่งกันว่ายน้ำนะครับสี่คน
อ้าวนี่คนที่สี่ป่ะเนี่ย แต่พูดพูดเลยคนที่สี่ครับโอ้โห มา ไหนแอคแอคนะครับแอคนะครับ
ก็นี่นะครับว่าที่นายสิบน้ำลายผมไป
โอ้โห
ผมก็จะมาว่ายน้ำที่นี่ครับผมจะเริ่มวิเคราะห์จากน้ำก่อน ก็น้ำนะครับสูตรโมเลกุลปกติจะเป็น เอช ทู โอ นะครับ โดยมีคลอรีนเจือปนอยู่เป็น ซี แอล แล้วก็อาจจะมียูเรียแอมโมเนียจากปัสสาวะที่เรา
ภาษาได้ด้วยเหรอครับภาษานี้
อาจจะมีธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็มี เอ่ออะไมเลสปะปนเพราะน้ำลายพวกกูเยอะมาก
โอเคครับ
และนุ่นที่นั่งอยู่นะครับเป็นวิศวะนะครับเขาจะมาคำนวณพื้นที่ของสระนี้ทั้งหมด
อ๋อ
โดยการตักน้ำมาทีละช้อนนะครับ
อ๋อตักน้ำเยอะช้อนเลยเหรอครับ
ไปครับทุกคนพร้อมแล้ว
เฮ้ยไอเชียอะไรแมวน้ำมึงออกไปดิ <laughs> เสียงอะไรวะ ไปไม่ได้ เฮ้ยเปามึงใส่อะไรวะตรงไหล่มึงอ่ะโอ้ เดี๋ยว เฮ้ยแล้วทำไมมีคนสองคน อ้าว โอ้ยจะถึงแล้วถึงแล้ว อยู่ที่หนึ่งแล้วอือเดี๋ยว ทำไมอยู่เนี่ย อ๋อ มีอุปสรรคเล็กน้อย ไปเร็วไปเร็วเอาทำไมไปทางนั้นอ่ะ ทำไมไปทางนั้นอ่ะทัศ พอยัง อ๋อ